ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยวันนี้นะคะแซนตี้นะคะจีจี้มอบของขวัญให้คุณโหโหโห <laughs> โอเคนะคะสามวิธีคิดนะคะเนรมิตชีวิตใหม่จ้านะคะเอาแบบชนิดที่ว่านะคะพวกเราจะต้องเปลี่ยนกันแน่ๆนะคะปีนี้ยังมีเวลาในการที่จะสร้างพลังส่งไปปีหกหกจ้ะที่รักนะไม่ต้องไปกังวลนะคะเพราะพลังงานมันเป็นเรื่องความมหัศจรรย์และความมหัศจรรย์อยู่ในตัวเราทุกทุกคนนะคะ เอ่อเมนทอลจี้อยู่ๆวันนี้ตอนเช้านะคะแบบชนิดที่ว่าบอกกับพวกเราไว้ก่อนได้เลยเพื่อใครจะมาเป็นผู้รับไม้ต่อจากไอเดียปิ้งเว็บนะคะของจักรวาลในเช้าวันนี้ คือโปรเจกต์ร้อย โปรเจกต์ร้อยนะคะโปรเจกต์ร้อยเนี่ยเราใช้ศาสตร์นะคะของกฎ สิบเจ็ด วินาทีของอับราฮัมฮิกส์รวมทั้งนะคะกฎของการใช้กฎแรงดูดที่มีเป้าหมายชัดเจนที่จะต้องเสกและเนรมิตให้มันเกิดขึ้นได้ด้วยพลังนะคะสิบเจ็ด วินาทีก็ก็คือมันต้องเกิดขึ้นได้นะคะแต่การพลาดนะคะคือการพลาดด้วยเหรอ <laughs> เอาเป็นว่านะคะในจำนวน สิบเจ็ด วินาทีห้ามขาดตกบกพร่องถ้าใครทำได้ในเป้าหมายของตัวเองนะคะ อย่างแจ่มแจ๋วแล้วแล้วก็นะคะบอกเลยว่า สิบเจ็ด วินาทีก็เพียงพอกอบกับเป้าหมายที่คุณจะสั่งกับจักรวาลโดยไม่พลาดแต่ถ้าเกิดคุณจะตอกย้ำนะคะสภาวะจิตนะคะของจิตสำนึกคุณตอกย้ำนะคะให้กับคุณแม่นะคะเจนนี่ยักษ์เจนนี่นะยักษ์จินนี่ในตัวคุณให้นะคะเอ่อให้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 ฉ่ำรักในเรื่องของคำสั่งที่คุณต้องการก็นะคะใช้ถึงร้อยครั้งนะคะก็เป็นโปรเจกต์ร้อยโปรเจกต์ร้อยก็คือเพื่อที่คุณจะได้พลังที่ยิ่งใหญ่ก่อนปีใหม่ถ้าใครจะเอาตรงนี้ไปทำเอาไปทำได้นะคะนี่คือไอเดียจากจักรวาลที่ได้มาในเช้านี้นะดังนั้นเนี่ยเมนทอลจีก็ถือว่าไหนๆก็ไอเดียปิ้งเว็บลงมาแล้วไม่หวงนะคะไม่หวงแต่ถ้าเกิดใครมีความเพียรนำไปใช้และนำไปสร้างนะคะผลลัพธ์ให้ตัวเองได้ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะเพราะเดี๋ยวเมนทอลจีจะลงมือทำอยู่เช่นเดียวกันนะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะนำในเรื่องราวของเบสิกเบเบ้นะคะในการที่จะใช้สามเทคนิคนะคะสามเทคนิควิธีคิดนะคะเนรมิตชีวิตใหม่ให้กับทุกคนในสามเทคนิคนี้เนาะเทคนิคแรกนะคะมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ไกลตัวแล้วเราพูดกันมาทั้งปีนะคะพูดกันมาทั้งปีทุกค่ายนะคะทุกโค้ชทุกครูนะคะทั้งในประเทศต่างประเทศพูดเหมือนกันหมดนะคะนั่นก็คือจินตนาการนะคะถึงความเป็น นะคะเดี๋ยวนะคะถึงความเป็นมันหมายความว่าคือเป้าหมายน่ะนะคะถึงความเป็นในสิ่งที่ตนก็ต้องการได้เลยทันทีนั่นหมายความว่าจงมีสภาวะความเป็นคือ I am อะนึกออกไหมคือภาษาอังกฤษใช้คำว่า I am คือในในประโยคที่เป็นเป็นเป็นปัจจุบันนะคะเป็น present นะคะ ก็คือว่าไม่ต้องใช้ past ไม่ต้องใช้ future ใช้ present อย่างเดียวนะคะนั่นก็คือว่าใช้เอ่อ tense ของความเป็นปัจจุบันก็คือ I am นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็ตามนะคะถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ I am แล้วต่อด้วย millionaire นะคะฉันเป็นมหาเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นก็จะต้องนะคะมองให้ออกว่าเฮ้ยถ้าเกิดความเป็นมหาเศรษฐีมันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ย จะทำตัวยังไง จะเดินแบบไหนจะแต่งตัวยังไงคือมีในเรื่องราวของจินตนาการในหัวมีความรู้สึกฟินน่ะนะคะว่าฉันเป็นเศรษฐีแล้วนี่ก็คือมีความเป็นนี่แหละนะคะนี่คือข้อแรกแล้วมันสำคัญมากๆเพราะไอ้ความเป็นตรงนี้มันเป็นการสร้างสนามพลังงานของนะคะตัวคุณเองให้ไปดึงเป้าหมายเข้ามาหาเพราะเป้าหมายอ่ะมันก็รอนะคะคนที่ต้องการไปสู่เป้าหมายและเป้าหมายมันก็จะเข้ามาหาเราอยู่ตรงกลางนะคะเคยมีพระพุทธจารย์โต สอนใช่ไหมพวกเราจะเคยจำได้พระพุทธจารย์โตสอนบอกบุญเจ้าไม่เคยสร้างจะไปร้องขอจากใครที่ไหนเล่านี่คือประมาณนี้นะคะดังนั้นน่ะนะคะเราจะเป็นอะไรในข้อแรกเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่ข้อแรกนี้ก่อนนะเราจะเป็นอะไรในสิ่งที่เราต้องการจงเป็นมันในปัจจุบันนี้เลยนะคะจงมีความรู้สึกเป็นนะคะเป็นมันในปัจจุบันนี้เลยนะอันนี้คือเป็นเรื่องราวว่าจงเป็นนะคะจงจินตนาการให้เห็นว่าตัวเองเป็นคนในที่ตนเองต้องการแล้วนะคะเรื่องนี้มีประสบการณ์ของเมนทอร์จีจี้ครั้งหนึ่ง หลายครั้งเลยไม่ใช่ครั้งเดียวนะเอาครั้งที่มันเจ๋งๆดีกว่าเนาะครั้งที่มันเจ๋งๆก็คือตอนที่นะคะเอ่อเมนทอร์จีจี้ถูกนัดเรียกไปสัมภาษณ์นะคะไปสัมภาษณ์ซึ่งตรงนั้นน่ะเมนทอร์จีจี้จินตจินตนาการไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะว่าเอ่อที่เราจะไปสัมภาษณ์กรณีพิเศษเนี่ย เขาต้องการคนรับโปรเจกต์นะคะงานบริษัทเขานะคะดังนั้นเนี่ยเมนทอร์จีก็มานะคะจินตนาการก่อนที่จะไปสัมภาษณ์เนี่ยจินตนาการว่าเอ่อนั่งสัมภาษณ์นะคะกับเจ้านายใหม่เนี่ยนะคะจะสัมภาษณ์เขาจะต้องมีคำถามอะไรบ้างแล้วเราก็เตรียมคำตอบนะคะเราก็มีการ action ด้วยนะคะว่าเราจะนั่งคุยกับเขาในแบบไหนที่เขาจะสนใจในการสนทนากับเราถึงขั้นนั้นนะคะนั่นสมัยก่อนไม่รู้เรื่องกฎแรงดึงดูดเลยนะคะแต่เป็นเรื่องของปัญญาที่นะคะเลี้ยงตัวเรา มาตลอดทั้งชีวิตนะคะ คือสุดท้ายแล้วเราทุกคนอ่ะมีปัญญาเฉพาะกิจของเราอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมาพวกเราจะโกลาหลนิดนึงเพราะมันมีกระแสคลื่นของพลังงานใหม่นะคะที่ใช้ในเรื่องราว การสั่นสะเทือนและกระเพื่อมกดแรงดูดมันเลยทำให้นะคะคนในยุค สี่สิบ อัพ ห้าสิบ อัพ หกสิบ อัพ สั่นสะเทือนนะคะเพราะว่ามึนๆงงๆพลังงานอะไรมันเข้ามาแล้วมันทำให้เราลืมไปว่าเราเนี่ยคือตัวแม่ตัวพ่อในการใช้กฎแรงดูดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรคือคนยังไงที่อาบน้ำร้อนมาก่อนมันก็คืออาบน้ำร้อนมาก่อนเข้าใจไหมคะเพียงแต่ว่าคลื่นยุคพลังงานใหม่มันมาเร็วจนเรางงนะคะตอนนี้ต้องเลิกงงและหายงงได้แล้วนะคะเพราะแท้ที่จริงแล้วพวกเราเนี่ยนะคะใช้กฎแรงดูดโดยที่ไม่รู้ว่ามันเป็นกฎแรงดูดมาก่อนหน้านี้นับครั้งไม่ถ้วนนะคะและครั้งนั้นที่เป็นทอยจี้เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวซ้อมใส่เสื้อผ้าที่จะไปสัมภาษณ์ซ้อมใส่ ซ้อมแบบแม้กระทั่งกระเป๋านะคะกระเป๋าที่จะไปสัมภาษณ์งานแฟ้มที่จะไปสัมภาษณ์งานเตรียมพร้อมขนาดนั้นเลยนะพอถึงเวลาไป ไปถึงหน้างานที่สัมภาษณ์งานนะคะเรานะคะเราก็เตรียมพร้อมมาเรียบร้อยใช่ไหมมาถึงปุ๊บเขาถามเหมือนที่เราเราซ้อมไว้เลยเป๊ะเลยโดยที่แบบงงมากทำไมมันลงล็อกขนาดนั้นนะคะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ตั้งเงินเดือนตัวเองอัตโนมัติเลยหมายความว่าฉันปรารถนาจะได้เท่านี้พอไปถึงหน้างานเขาก็ให้ตามนั้นจริงๆนะคะเสร็จเรียบร้อยสิ่งที่ได้มากกว่านั้นนั่นก็คือว่าเออได้เงินเดือนนะคะที่ค่อนข้างสูงแล้วเนี่ยนะคะเหมือนกับซื้อตัวไปทำงานแล้วเนี่ย ยังไม่พอได้รถยนต์ประจำประจำตำแหน่งให้กุญแจรถนะคะใน ใช้ด้วยอีกต่างหากอันนี้คือสิ่งที่กำลังจะบอกพวกเราว่าถ้าเรานะคะ ฝึกในส่วนของความเป็นจินตนาการให้ถึงนะคะในความเป็นในจุดหมายที่เราต้องการแล้วแล้วก็มันจะเป็นเรื่องเราย่นระย่อนะคะระยะทางในความสำเร็จให้เราอย่างมากมายอย่างเป็นธรรมชาตินี่คือความเป็นธรรมชาติของชีวิตเราอยู่แล้วเข้าใจไหมคะไม่ใช่เรื่องใหม่แต่เป็นเรื่องที่กฎเกณฑ์นะคะโลกใบนี้เขาทำงานแบบแบบนี้นะคะดังนั้นเลิกสับสนโอลหม่านบ้านทรายทองนะคะแค่เปลี่ยนยุคพลังงานใหม่ที่นะคะคนรุ่นใหม่เขาตื่นตัวเรื่องพลังงานกฎแรงดูดแล้วก็แรงสั่นสะเทือนนะคะพอเราตั้งตัวได้เราก็จะย้อนนะคะในเรื่องเราว่าเฮ้ย นะคะวิธีการกลไกแบบนี้ฉันใช้มาจนแบบ ไม่รู้เลี้ยงลูกเป็นโหลๆแล้วอะนะคะบางคนเลี้ยงลูกเป็นโหลๆได้ก็เพราะใช้กฎแรงดูดอะเพราะจินตนาการที่จะมีเงินให้ลูกกิน อันนี้ก็คือก็ใช้กฎแรงดูดอยู่แล้วเข้าใจไหมคะอ่ะมาข้อสองเดี๋ยวจะนานไป <laughs> ข้อสองนะคะใช้ชีวิตอยู่ในคลื่นพลังบวกนะคะตลอดเวลา มันเป็นเรื่องราวของนะคะชีวิตที่จะต้องเลือกให้ชัดเจนนะคะเพราะว่าเราอยู่ในโลกของทวิภาวะ นะคะโลกทวิภาวะที่อยู่ในดาวเคราะห์สีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องราวสองข้างสองขั้วนะคะแล้วมันมีผลของการเลือกนะคะของเราเองอย่างชัดเจนไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะคะเป็นการเลือกของเราเองคนอื่นเขาไม่เลือกตามเราอย่าไปยุ่งกับเขานะคะมันเป็นเรื่องราวของปัจเจกบุคคลนะคะภาษาพลังงานเขาเรียกว่าปัจเจกบุคคลเป็นเรื่องราวของนะคะเอ่อเป็นเรื่องราวของเจตจำนงที่เขาจะต้องเลือกเพราะว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหนล้วนมีประสบการณ์ชีวิตให้เขาแล้วก็โลกใบนี้นะคะจะบอกว่าจะให้มีพลังบวกอย่างเดียวให้มีแต่ความสุขอย่างเดียวโดยไม่มีพลังลบเข้ามาเลยเนี่ยไม่ได้เลยนะคะเพราะว่ากฎเกณฑ์ของการมาใช้ชีวิตบนโลกใบนี้นะคะมันเป็นเรื่องราวของเราเลือกเกิดมาอยู่โลกใบนี้เพื่อที่จะมีประสบการณ์ในการเรียนรู้ในโลกที่มีสองขั้วนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการเนรมิตชีวิตใหม่นะคะการที่จะเนรมิตชีวิตใหม่มันก็คือการที่เราต้องการมีชีวิตที่มันมีความสุขประสบความสำเร็จและร่ำรวยเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของเราเนี่ยเราจึงจะต้องเลือกข้างด้านบวกเท่านั้นนะคะอย่าใช้เวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนชีวิตใหม่ไปฝั่งด้านลบเพราะว่าด้านลบเราใช้มาเยอะแล้วนะคะมาเยอะแล้วนะคะถ้าเกิดยังไม่เพียงพอก็ไปใช้ต่อแต่ถ้าเกิดใครเพียงพอด้านลบแล้วก็เลือกด้านบวกเพราะเราต้องไปในฝั่งที่จะเปลี่ยนชีวิตไปสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์และประสบความสำเร็จจึงต้องอยู่ในสภาวะความรู้สึกนะคะความคิดการพูดที่เป็นบวกบวกบวกเท่านั้นเข้าใจไหมคะดังนั้นน่ะทุกๆเพจที่เมนทอร์จีจี้พูดทุกๆครั้งที่ทุกคนเห็นเมนทอร์จีจี้บนนะคะในเรื่องการไลฟ์สดวิดีโออะไรต่างๆเมนทอร์จีจี้จะปิดนะคะการพูดที่เป็น negative ให้กับพวกเราเพราะไม่ต้องการแพร่เชื้อเข้าใจไหมคะเมื่อไหร่ก็ตามคำพูดที่ออกจากเราไปเป็นคำพูดพลังลบปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่แค่มีผลกระทบเฉพาะเราเท่านั้นคนที่มาฟังได้ฟังพลังลบมันเป็นเรื่องราวเหมือนแพร่ไวรัสอะเพราะว่าพลังลบมันจะเข้าไปอยู่ในความรู้สึกนะคะของคนคนนั้นเนี่ยมันกลับกลายไม่ได้มีประโยชน์สำหรับนะคะการพูดแบบนั้นเลยนะคะเท่ากับเป็นการทำลายคนอื่นโดยไม่ตั้งใจเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดนะคะทุกครั้งที่พูดนะคะเมนทอร์จี้จึงจะพูดภาษาพลังบวกให้เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าคุณจะมาฟังมากฟังน้อยนะคะหรือฟังจนเข้าใจหรือนะคะอะไรก็ตามที่คุณเข้ามาคุณจะได้เจอเฉพาะในเรื่องราวของภาษาพลังบวกอย่างแท้จริงอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อให้เราได้รับกระแสพลังงานบวกของนะคะไปสู่นะคะสนามพลังงานที่คุณจะต้องเชื่อมโยงด้วยบางสิ่งบางอย่างบางประการมันจะได้เกิดประโยชน์ทันทีแล้วมันเป็นสวิตช์ทางลัดให้คุณประสบความสำเร็จเมนทอร์จี้ก็ได้บุญได้กุศลไปด้วยนะคะโอเค ส่วนนะคะข้อที่สาม อันนี้สำคัญมาก นอกจากจะใช้ชีวิตอยู่พลังบวกแล้วเนี่ย จะต้องมีการสั่นสะเทือน แต่คลื่นพลังงานสูงๆเท่านั้นนะคะคือในการใช้ชีวิตพลังบวกเนี่ยมันเป็นเรื่องวิถีคิดละ มันเป็นวิถีทางการดำเนินชีวิตละ แต่การสั่นสั่นสะเทือนเนี่ยมันเป็นเรื่องกฎของนะคะแรงสั่นสะเทือนซึ่งเนี่ยแหละมันเป็นความสำคัญเพราะว่าแรงสั่นสะเทือนไม่ใช่แบบเป็นไปไปเต้นแรงเต้นกายอย่างเดียวนะคะการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นการสั่นสะเทือน body นะคะแล้วมันมีผลกระทบต่อในเรื่องราวของร่างกายของจิตใจอยู่แล้วล่ะนะคะแต่ในเรื่องของคลื่นนะคะของการสั่นสะเทือนพลังงานสูงๆนั่นหมายถึงความรู้สึกนั่นหมายถึงการใช้อารมณ์นะคะอารมณ์ความรู้สึกนั่นแหละเป็นตัวของแท้ที่จะสั่นสะเทือนพลังงานนี้ออกจากตัวเราไปสู่ธรรมชาติที่อยู่ล้อมรอบตัวเราและก็นะคะมันก็จะไปแยกกระจายอยู่ในคลื่นพลังงานนะคะที่มันแยกกันเป็นระนาบระนาบระนาบไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใครที่ส่งคลื่นพลังงานต่ำๆมันก็เท่ากับว่าคุณออกแรงเสียเปล่านะคะแถมไม่พอคุณออกแรงเสียเปล่าจริงๆแล้วไม่เสียเปล่าเลยคุณออกแรงนะคะในเรื่องของการสั่นสะเทือนขึ้นพลังงานต่ำคุณได้ของที่คุณนะคะสั่นสะเทือนไปกลับมาอีกมากมายก่ายกองเพราะอะไรมันเป็นคลื่นสนามพลังงานที่ใกล้นะคะเขตศูนย์สูตรใกล้เส้นศูนย์สูตรของโลกศูนย์ ศูนย์ศูนย์ <laughs> ใกล้แค่เอาเพียงว่ามันใกล้กับเส้นนะคะในเรื่องของโลกอะนะคะบรรยากาศโลกแล้วกันเนาะแต่ถ้าเกิดคุณสั่นสะเทือนนะคะสภาวะความรู้สึกที่คลื่นพลังงานสูงเนี่ยนะคะมันก็เท่ากับว่าคุณยกจิตยกใจคุณอะอยู่เหนือนะคะเขาเรียกว่าอยู่ในคลื่นพลังงานดีๆนะคะคลื่นพลังงานดีๆมันก็มีอยู่สี่คลื่นอะนะคะคลื่นของความรักความเมตตาคลื่นของการสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูคลื่นของการปิติยินดีนะคะคลื่นของความสุขสงบสันตินะคะในสี่คลื่นสนามพลังงานเนี้ยนะคะถ้าคุณสั่นสะเทือนอยู่ในคลื่นสนามพลังงานอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะแล้วมันจะมีเรื่องของการปีนเกลียวพลังงานในเรื่องของสี่คลื่นนี้อัตโนมัติเพราะมันเป็นคลื่นสนามพลังงานบนๆนะคะถ้าคุณรักษาคลื่นพลังงานทั้งหมดตรงนี้ได้และยังอยู่ในแนวของนะคะทัศนคติบวกหรือนะคะพลังความคิดทางด้านบวกหรือนะคะในเรื่องราวขั้วบวกของพลังงานเนี่ยรับรองได้เลยนะคะการเปลี่ยนแปลงยังไงก็เกิดขึ้นสำหรับทุกๆคนอย่างแน่นอนถือว่าวันนี้นะคะเป็นของขวัญที่ โหนะคะให้ทุกคนไปสร้างพลังงานด้วยตัวของคุณเองกันนะคะอย่างง่ายๆนะคะเพราะว่าทุกคนน่ะมีสภาวะของการที่พร้อมจะเบ่งบานในความสง่างามของชีวิตของทุกคนเองอยู่แล้วนะคะเพราะว่าแม้ว่านะคะคุณจะมีความรู้สึกบางประการที่เหมือนเหมือนบ้านพังตาและนะคะยังไม่ตื่นรู้ในตอนนี้แต่สักวันหนึ่งนะคะเมื่อโลกนะคะทั้งใบผู้คนนะคะแต่ละคนเริ่มตื่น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 แล้วประสบความสำเร็จตื่นแล้วประสบความสำเร็จสุดท้ายแล้วนะคะคุณก็ไม่ตื่นไม่ได้แล้วค่ะดังนั้นตอนนี้นะคะเมนทอจี้ก็ถือว่าใครมาฟังนะคะก็ถือว่าได้ผ่านหูผ่านตาในเรื่องกระบวนทัศน์ในการที่โลกจะไปด่านหน้านะคะในยุคทองของปัญญายุคทองของพลังงานก็เพื่อให้พวกเราเนี่ยมีความสุขความเจริญและใช้ชีวิตอย่างง่ายขึ้นสบายขึ้นนะคะแล้วก็ใช้ปัญญาให้มากขึ้นเพราะสุดท้ายชีวิตเราต้องใช้ปัญญาเพื่อยกระดับจิตของเราและจิตวิญญาณของเรานั่นแหละมันจะได้นะคะสุขสบายอยู่นะคะในเรื่องราวของสันตินะคะปรมาเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อภพภูมินะคะภพภูมิเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ตั้งแต่เรายังไม่ตายนะคะเพราะตายไปแล้วเปลี่ยนภพภูมิไม่ได้นะคะดังนั้นเนี่ยจงสร้างชีวิตให้อยู่ในภพภูมิที่สูงสูงนะคะมันจะได้อุ่นใจสบายใจและระหว่างที่ยังไม่ตายชีวิตก็มีความสุขด้วยนะคะสุขภาพแข็งแรงด้วยมีความเจริญรุ่งเรืองด้วยลูกหลานก็อยู่เย็นเป็นสุขด้วยแล้วก็พ่อแม่นะคะก็ได้ไปตอบแทนบุญคุณด้วยโหได้ทุกอย่างทุกอย่างมากมายมากมายมากมายขอให้ทุกคนนำไปใช้นะคะด้วยความรักค่ะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย